สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK นะคะ มาชมรถสวยๆค่ะ ภายในสุดหรูเลยนะคะทุกท่าน Nissan Cefiro VQ30 ปี 03 รถมือเดียวนะคะ เป็นรุ่นของ A33 ค่ะ คันนี้นะคะ รถบ้านแท้ค่ะ ไม่เคยแก๊สนะคะ ไมล์น้อยเจ้าของดูแลไว้ดีค่ะ ใช้งานกันน้อยเลยทีเดียวนะคะ เครื่องเดิมๆ 3,000 cc ราคา 78,000 บาทนะคะ ทรงสวยค่ะ กว้างๆนะคะ ใช้งานได้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะทุกท่าน แอร์เย็นช่วงล่างโอเคนะคะ รถสภาพพร้อมใช้งานค่ะ คันหน้านะคะ ห้องเครื่องด้านหลังก็กว้างๆเลยนะคะ ใส่สัมภาระกันได้สบายค่ะ แบบจุๆนะคะ ภายในค่ะเรือนไมล์ขึ้นครบ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ครบแบบสมบูรณ์เลยค่ะ สวยงามกว้างขวางนั่งสบายนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดไว้ให้ ท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ